กลับสู่รายการชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับน่ามาเลกันต้นแบบการพัฒนาพื้นที่ทุ่งใสไซด้วยการนำแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะครับที่ตัวย่อเราเรียกว่า BCG นี่แหละมาปรับใช้ในพื้นที่สถานศึกษานะครับวันนี้พูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพาครับซึ่งเป็นผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับ อยากจะพูดถึงความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์นี้ก่อนแนะนำศูนย์นี้ก่อนครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับได้รับโอกาสจากกรมป่าไม้ในการใช้พื้นที่ของกรมป่าไม้จำนวน
อืม
สองพันสองร้อยเก้าสิบหกไร่
อืม
นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ซึ่งพอเราได้พื้นที่มาเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาในการที่จะเป็นแบบอย่างด้านเกษตรกรรม
ค่ะ
อืม
นะครับด้านประมงด้านอาหารเพื่อให้เกิดความมั่นคงของสังคม ซึ่งไปเชื่อมโยงกับ
อืม
BCG ระดับโลกที่พูดถึงเรื่องของปัญหาของโลกของเราในปัจจุบันอยู่ในหลายๆด้านนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยถูกใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ห้า วิทยาเขตนะครับซึ่งมหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมีอยู่
อืม
ห้า วิทยาเขตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่หาดใหญ่นะครับซึ่งซึ่งเป็นเมนแคมปัสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ปัตตานีตรังภูเก็ตและก็สุราษฎร์ธานี
ครับนิด
ครับ
ขอย้อนนิดหนึ่งของท่านอาจารย์เนี่ยประจำอยู่ที่วิทยาเขตไหน
พื้นฐานผมเป็นอาจารย์อยู่วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ทีนี้พอพื้นที่ทุ่งใสชัยเนี่ยตั้งเป็นศูนย์นวัตกรรมการเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมแล้วเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้ผมไปเป็นผู้จัดการพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
ก็เพิ่งเริ่มทำงานได้แปดเดือนนะครับไม่นานครับ
ค่ะ
จัดการพื้นที่สองพันกว่าไร่เนี่ยนะครับ
อืม
ครับผม
โอ้
อืม
ครับ
นั่นก็คือความเป็นมาของการจัดทำโครงการนี้นะคะคราวนี้พูดถึงลักษณะของพื้นที่ทุ่งใสชัยบ้างค่ะ
ครับ
ว่าเรามีความยากง่ายขนาดไหนในการนำนวัตกรรมอันนี้ไปใช้คะ
ครับคือพื้นที่ทุ่งใสชัยเนี่ยอยู่ติดทะเล
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นพื้นที่ป่าชายเลนครึ่งหนึ่งและส่วนหนึ่งก็เป็นดินทรายล้วนๆเลย
โอ
ดังนั้น้แนวคิดของการพัฒนาพื้นที่ที่เป็นดินทรายเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีลมมรสุมติดทะเลเนี่ยื
อืม ค่ะ อ ม
แล้วก็ความร้อนในช่วงกลางวันที่แดดแผดเผา
อืม
ค่ะ
สะท้อนมาจากการดินทรายสะท้อนกลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากในการที่จะทำการเกษตรตั้งแต่เรื่องของการที่มีอินทรีย์วัตถุอยู่น้อยในหน้าดิน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องของอากาศที่ร้อนถ้าจะเลี้ยงสัตว์นะครับแต่ก็ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท้าทายที่จะต้องใช้องค์ความรู้ใช้นวัตกรรมไปพัฒนานะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับเพราะเราจะถอดแบบตรงนี้เพื่อขยายไปสู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ที่มีลักษณะภูมิประเทศใกล้เคียงกันนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
อ่า
อืม
ครับเรามาถอดกันแบบๆเลยว่าด้านเกษตรกันว่าอย่างปลูกพืชเนี่ยเราถอดอะไรออกมาได้บ้างครับวันนี้
ค่ะ
ครับ โดยกิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยครับตั้งแต่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับซึ่ง
อ่า
ค่ะ
แน่นอนว่าภาคใต้เนี่ยปลูกปาล์มกันเยอะนะครับแล้วก็มีปลูกมะพร้าวตั้งแต่มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าว
ครับ
อืม
แกงนะครับแล้วก็มีปลูกส้มโอแล้วก็มีการอนุรักษ์พวก
อืม
สมุนไพรในพื้นที่นะครับ
อืม
ค่ะ
มีมีหลายชนิดมากที่อยู่กับพื้นที่แล้วก็นี่ทางด้านพืชนะครับ
ค่ะ
เราทำได้แล้วครับมันในเมื่อที่อาจารย์บอกเป็นทรายเมื่อกี้
แล้วก็
มีข้อจำกัดค่อน
ฮะ
ตอนตอนตอนนี้มันมันทำได้แล้ว
ข้างเยอะอืม
ครับ
ปลูกได้แล้ว
ครับก็ปลูกเนื่องจากเราใช้หลัก BCG ก็คือว่าเรื่องของการไซคูล่าซิคูล่าเอากาก
อืม
อืม
ปูเอาปืลาเศษปลาไปทำปุ๋ยเสร็จแล้วก็กากมะพร้าวหรือแม้กระทั่งเลี้ยงสัตว์เพื่อได้มูลสัตว์เนี่ย
อ ม เอาเราปรับดินก่อน
ค่ะ
ปรับดินก่อน
อ่าปรับดินก่อน
อืม
ครับ
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรารณรงค์ในเรื่องของการทำเกษตรแบบยั่งยืนหรือการพึ่งพาตัวเองโดยใช้ทรัพยากรพื้นที่ก็ก็สามารถเริ่มเริ่มได้นะครับ
อืม เรามีนวัตกรรมที่ทันสมัยแบบตัววัดความชื้นอะไรพวกนี้ไหมครับตัว
ค่ะ
ให้น้ำอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ครับใช่นั่นก็คือว่าการที่เราจะ ดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องพลังงานใช่ไหมฮะใช้พลังงานแสงแดดพลังงานลม
อืม อืม
การจัดการที่ลดการใช้น้ำ
อืม
แต่มีประสิทธิภาพในการที่จะให้ได้รับโดยตรงนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็การให้ปุ๋ยทางทางทางระบบน้ำให้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์จากการผลิตเอง
ค่ะ
แล้วก็การควบคุมปัจจัยที่ตอบสนองต่อการปลูกพืชนั้นๆอันนี้พูดถึงพืชนะฮะ
อืมครับ
คือค่ะ
เราก็ยังมีประมงมีปศุสัตว์ต่อเนื่องด้วยนะครับ
อืม อื
อืมก็ครบวงจรกันเลยทีเดียวนะคะ
ม
ครับ
คราวนี้สอบถามค่ะว่าพอเรานำแนวคิด BCG มาใช้เนี่ยแหละค่ะอาจารย์คะมีความสำคัญยังไงกับความมั่นคงทางอาหารซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเราให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
คือในเรื่องของ BCG เนี่ยมันอยู่ที่พื้นฐานของการใช้ทรัพยากรทางชีวภาพ
ครับ
ค่ะ
ที่ให้เกิดมูลค่าแล้วก็พึ่งพาตัวเองและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการต่อยอดไปสู่ให้เป็นผลกำไรจากการดำเนินการดังนั้น
ค่ะ
การที่เราทำลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับมันตอบโจทย์ของการที่ ประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมมีทรัพยากรเยอะแต่เมื่อไหร่ถ้าเราไม่ใช้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่ใช้เรื่องของไบโอ economic เข้ามาเนี่ยนะครับเราจะลืมสิ่งที่เรามีอยู่ในพื้นฐานของเราแล้ว
อืม
อืม
กลายเป็นว่าเราจะต้องนำเข้าทุกอย่าง
ครับ
นั่นคือความยั่งยืนด้านอาหารที่เราเคยมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นว่าต้นทุนสูงหรือการ
อืม
อืม
จัดการที่มันไม่ยั่งยืนต่อเนื่องครับ
อืม
ค่ะ
ครับเอาละครับนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในการพัฒนาศูนย์แห่งนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้ที่ ประชาชนสามารถไปต่อยอดได้ครับ
ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่น เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยอาหารสัตว์เราก็ใช้พวกกากปูกากปลาหรือผลพลอยได้จากระบบประมงชายฝั่งที่
อืม ครับ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอไชยาแม้กระทั่งปลูกข้าวเนี่ยถ้าข้าวมันคุณภาพไม่ถึงขั้นที่จะเป็นข้าวของคนที่จะเอามารับประทานได้เนี่ยเขาเรียกข้าวไก่อะไรเงี้ยต้องขนไปขายที่เพชรบุรีขนไปราชบุรีเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายในการขนส่งซึ่ง ข้าวเปลือกเนี่ยที่จะยาขายถ้าเกิดว่าไม่ใช่ข้าวที่คนกินได้
ค่ะ
แค่เจ็ดบาทเราก็เอามาบดในการที่จะเป็นอาหารสัตว์ร่วมกับกากปูอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มูลสัตว์เราก็เอามา
อืม เอามาผสมกัน
ใช่
เรามีเรามีของทะเลอยู่เอาข้าวที่เป็นราคาต่ำมา
อืม
ใช่
ผสมกัน
ครับเช่นฟางข้าวเงี้ยเป็นผลพลอยได้ทางเกษตรเราก็เอามาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ได้อย่างเงี้ย
อันนี้ที่ศูนย์เรามีหมดเลย
ครับแล้วก็เรื่องใบปาล์มเนี่ยตอนนี้เรากำลังที่จะใช้ผลพลอยได้จากปาล์มตั้งแต่ใบปาล์มตั้งแต่กากปาล์มตั้งแต่ขี้เค้กหลายๆอย่างนะครับรวมบูรณาการเรื่องสิ่งแวดล้อมไปด้วย
ครับครับ อืม อืม อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
โอ้ทุกส่วนเป็นประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะคราวนี้ในศูนย์ที่เราทำอยู่ตอนนี้ค่ะเราได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
ครับ ครับ โดยพื้นฐานนะครับภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่กรมปศุสัตว์ กรมประมงและกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งซึ่งถอดออกมาในลักษณะของหน่วยงานในพื้นที่ของเราตั้งแต่ปศุสัตว์เขตแปดปศุสัตว์จังหวัดนะครับแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอชยาที่ร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็กรมป่าไม้เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้รับพื้นที่มาแล้วก็ทำงานร่วมกันในเชิงของการอนุรักษ์พื้นที่รวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยแล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีหน่วยงานในพื้นที่ตั้งแต่เทศบาลระดับจังหวัดกลุ่มจังหวัดที่
อืม อืม
ค่ะ
ให้การสนับสนุนร่วมกันในการที่จะเชื่อมโยงไปถึงเกษตรกรเชื่อมโยงไปถึงสังคมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอุตสาหกรรมแปรรูปนะครับส่วนปลายของเกษตรกรรมก็คือการแปรรูปสินค้าเกษตร
อืม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเพิ่มมูลค่าได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใส่นวัตกรรมดังนั้นการสนับสนุนจาก กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งที่ ดำเนินการมารวมไปถึงการต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆ BCG ของเราตั้งเป้าหมายที่จะเป็นแบบอย่างระดับโลกด้วยโดยเอาเรื่องของโลกร้อนเรื่องของการลดปัญหาเรื่องของการคาร์บอนเครดิตพวกนี้
อืม
เข้ามาในการที่จะเชื่อมโยงกับระดับโลกของเรา
อืม
ดังนั้นการที่จะรับทั้งนักศึกษาต่างประเทศมาฝึกงานหรือชาวต่างประเทศนะร่วมกับการท่องเที่ยวมาดูงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่
อืม
ค่ะ
นี่คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราเชื่อมโยงอยู่
อ่า นั่นคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคราวนี้
ครับ ชุมชนนะครับ
อ่าชุมชนพูดถึงในแง่ของ
อืม
ครับ
ประชาชนบ้างค่ะได้รับประโยชน์อะไรแล้วก็เขาให้ความร่วมมือกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับโดยโดยเป้าหมายของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี่ก็คือว่าเราเริ่มที่เราในการทำ นวัตกรรมหรือรูปแบบที่เป็นโมเดลที่ดีเสร็จแล้วก็เอามาเป็นจุดเชื่อมโยงกับชุมชนพร้อมกับเข้าไปส่งเสริมถ่ายทอดบ่มเพาะชุมชนเพื่อเอานวัตกรรมหรือวิชาการองค์ความรู้เหล่านี้ไปให้ชุมชนได้ใช้
อืม อืม ใช่ใช่
รวมทั้งบ่มเพาะให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายนะครับ
อืมและอย่างที่ถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า
อืม
ครับ
ความสนใจในช่วงแรกๆค่ะประชาชนในชุมชนเขามีความเข้าใจกับตรงนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราทำความเข้าใจกับเขายังไงบ้างคะ
ครับนี่นี่คือส่วนหนึ่งว่าทำไมต้องมานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้ <laughs> คือว่า
อ่าค่ะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านชุมชนที่อยู่แวดล้อมเนี่ยก็ถามมาตลอดว่าเมื่อมหาวิทยาลัยได้พื้นที่จากกรมป่าไม้ไปแล้วเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์อะไรตอนนี้เรากำลังเชื่อมโยงกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่ประกอบอาชีพที่หลากหลายเนี่ยนะครับเราก็เข้าไปส่งเสริมโดยใช้อย่างที่เล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
BCG ที่เราทำต้องเอาปัญหาของชุมชนมาทดลอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็แก้ปัญหาได้โดยองค์ความรู้ใดๆแล้วก็กลับไปสู่ชุมชน
กับชุมชนเนาะ
ดังนั้นชุมชนเริ่มรับรู้นะครับจากการที่เราเชิญเข้ามาสร้างความเข้าใจพื้นฐานแล้วก็ศึกษาปัญหาของชุมชนต่างๆพร้อมกับกลับเข้าไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อเนื่องเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งต้องใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการที่เราถอดแบบแล้วก็เรื่องของการศึกษาปัญหาของชุมชนเพื่อที่จะเข้าไปทำงานครับ
ครับสองพันวันได้ใช้หมดหรือยังครับอาจารย์
ยังครับ
ยัง
เรามีส่วนหนึ่งที่จะต้องอนุรักษ์เอาไว้โดยที่เข้าไปแตะไม่ไม่ไม่เข้าไปแตะต้อง
<laughs> อ่า อ่าอ่าครับ
ในลักษณะของป่าไม้หรือความหลากหลายทาง
อืม
อ่า
ชีวภาพที่มีอยู่นะครับดังนั้นเป้าหมายส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่อง Green
อืม
Economic ก็คือว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะสิบปีร้อยปีหรือหลายๆปีต่อไปในอนาคตพื้นที่ตรงนี้จะต้องบริสุทธิ์จะต้องมีความ
ต้องมี อืม
green ความสะอาดเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ ครับโครงสร้างพื้นฐานครับมีครบเลยตอนนี้
โครงสร้างพื้นฐานนะครับเราก็ตอนนี้เริ่มมีความสะดวกตั้งแต่เรื่องไฟฟ้าเรื่องของที่พักบุคลากรตลอดทั้งที่ฝึกงานนักศึกษานะครับตอนนี้เริ่มสร้างกิจกรรมตั้งแต่เรื่องของทั้งพืชนะครับเขาเราเรียกว่า
อืม อืม
business unit นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
มีทางปศุสัตว์ทางประมงแล้วก็เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว
อืม
ดังนั้น กิจกรรมเหล่านี้มี facility พื้นฐานอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีประมาณ ผมประเมินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นะครับ
ค่ะ
อนาคตเราก็คงต้องพัฒนากันต่อเนื่องนะครับ
ครับเอาละครับสุดท้ายครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ได้ฝากถึงประชาชนที่ชมเราอยู่ตอนนี้ถึงความสำคัญของในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารที่เราให้ความสำคัญกันณตอนนี้เชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยครับประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมแล้วก็หลายๆคนพูดถึงว่าเป็นครัวของโลกในอนาคตเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของปริมาณนะครับเราไปตลาดเห็นผักเห็นปลาเห็นเนื้อเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดแต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่เรากังวลตอนนี้คือเรื่องของคุณภาพสินค้าเกษตรของเราว่ามันมีสารปนเปื้อนไหมนะครับแล้วก็มัน สมควรที่จะเป็นอาหารของมนุษย์ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยหรือแม้กระทั่งผู้บริโภคหลายๆคนตอนนี้เริ่มเจ็บป่วย
อืม
ใช่ไหมครับเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวจากการที่มีสารตกค้างเป็นมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือส่วนหนึ่งของคำว่า ความยั่งยืนของเกษตรหรือความมั่นคงของอาหารเนี่ยมันจะต้องควบคู่ตั้งแต่ปริมาณและก็คุณภาพด้วยนะครับดังนั้น ในการผลิตนะครับที่จะเป็นต้นแบบที่ดีที่จะเกิดความยั่งยืนก็คือว่าจะต้องได้อาหารทั้งมีปริมาณพอกับคนไทยเรานะครับมองในแง่ของภายในประเทศเราก่อนแล้วก็ความ บริสุทธิ์ของอาหารนะครับคือสิ่งที่ปนเปื้อนต่างๆก็จะไม่มีนะครับในเชิงคุณภาพก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วทั่วโลกนะครับต่างประเทศก็จะยอมรับสินค้าเกษตรของเราและก็ทำให้เราสามารถส่งออกได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในด้านการที่จะสร้างอาหารมั่นคงของอาหารของประเทศไทยของเราครับ
อืม ครับผม
ค่ะ
มีโอกาสจะไปเยี่ยมที่ศูนย์แห่งนี้สักครั้งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพานะครับผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาจารย์ครับขอบคุณ
อาจารย์ค่ะ
มากครับขอบคุณ
มากครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ